ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ให้เข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และงานการขับเคลื่อนตามนโยบายเร่งด่วน โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันบูรณาการจัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ และปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดี การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิเช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ของประชาชนในอำเภอโกสุมพิสัย ในห้องสมุดยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อส่งเสริมนิสัยการรักการอ่าน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน และมีอาสาสมัครรักการอ่าน คอยช่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรม กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้ร่วมสนุกกับกิจกรรม ทำให้คลายเครียดจากการขายสินค้า พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนและคนในชุมชน ได้เกิดการเรียนรู้จากสถานที่จริง และมีความสุขที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกหมุนเวียนสื่อทั้ง 17 ตำบล นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์เพจห้องสมุด เพจสกรอำเภอ และเพจสกรตำบล มีช่อง YouTube สกรอำเภอโกสุมพิสัย เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าไปค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย มีกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้มีการพัฒนาตนเองด้านอาชีพที่หลากหลาย และมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ การมีรายได้เพิ่ม อาทิเช่น การทอผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติของชาวบ้าน บ้านนาล้อม ตำบลหนองเหล็ก โดยนำใบไม้เปลือกไม้ที่มีในชุมชนมาย้อมสีผ้า และนำมาทอเป็นผ้าคลุมไหล่ ทำให้ผ้าคลุมไหล่ย้อมสีจากธรรมชาติ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สินค้าระดับพรีเมียมในระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากการสนับสนุนของทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย เกิดการรวมกลุ่มของแม่บ้าน ในช่วงเวลาว่างหลังทำงานประจำ ทำให้เกิดรายได้ในครัวเรือนในชุมชน ลดรายจ่ายจากการใช้สารเคมีย้อมผ้า การสานตะกร้าด้วยเส้นใยสังเคราะห์ของตำบลแห่ใต้ การสานตะกร้าจากหวายเทียม การทำกระเป๋าจากเศษผ้า Colorful Bag เป็นต้น การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ถึงภัยต่างๆ และการป้องกันตนเอง การศึกษาเพื่อสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมอบรมส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้เรียนมีความตระหนักและรักสิ่งแวดล้อม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดอบรม ณ ศูนย์เรียนรู้ไร่แสนดี โดยวิทยากรให้ความรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปรุงดิน การปลูกผักปลอดสารพิษ และยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดทำห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ เรียนรู้ได้ตลอดเวลา จัดทำคลิปการสอนและเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ การใช้ LINE OA เพื่อติดต่อกับผู้เรียน และอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ของผู้เรียนได้ มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา มอบสื่อ และใบงานต่างๆ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต อบรมให้ความรู้โทษของยาเสพติด จัดทำห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด มีคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีปัญหายาเสพติด มีกิจกรรมพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เช่น การติว การสอบ N-NET การอบรมโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมแสดงออกต่างๆ อาทิ การจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อส่งเข้าประกวด เช่น เรื่องคนดีของยาย ได้รับรางวัลชนะเลิศจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคาม และรับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นำผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการศึกษาดูงาน ณ อุทยานพลังงานจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมแข่งขันกีฬา ระดับกลุ่มโซนและระดับจังหวัด พิธีมอบระเบียนแสดงผลการเรียนให้กับนักศึกษาที่จบหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความภาคภูมิใจในการเรียน ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในสกร.อำเภอโกสุมพิสัย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ เป็นไปตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ